สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ แปด สิงหานะคะ หกสิบสาม เรากำลัง
หกสี่
หก
สาม
หกสาม หกสาม นะคะ เรากำลัง เอ่อ ทดลองนะคะ การใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชีวภาพด้านการเกษตร ไม่ใช่แบบเก่าๆเดิมๆแล้วนะคะ เราใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์บริสุทธิ์ อันนี้คัดแยกสายพันธุ์มาจากดินที่สมบูรณ์ในป่า ในหนึ่งหยดน้ำมีเท่ากับ สิบกำลังแปด ถ้าแปลออกมาแล้วก็คือ สี่ร้อยล้านเซลล์ต่อหนึ่งหยดน้ำเดียว อันนี้เรากำลังทดลองให้ดูว่าในหนึ่งหยดน้ำเดียวเนี่ยนะคะ นี่ อุ้ย หยดน้ำเดียวก็คือวางใส่แผ่นแก้ว เดี๋ยวเราจะเอา เอ่อ แผ่นแก้วใสสี่เหลี่ยมนะคะ แปะลงไปที่หยดจุลินทรีย์หนึ่งหยดเสร็จแล้วผ่านกล้องจุลทรรศน์แค่นี้เอง แล้วเรามาดูกันสิว่าในหนึ่งหยดน้ำมี สี่ร้อยล้านเซลล์อยู่นี่เลยค่ะ เห็นไหมเต็มไปหมดเลย ประกบ เช็ดนิดนึง เดี๋ยวนี้โลกยุคใหม่นะคะ ถ้าจะทำเกษตรแบบแก้ปัญหา เช่นทุเรียนต้นเน่า ทำไมถึงจะหายเน่า ก็ต้องใช้จุลินทรีย์บริสุทธิ์นะคะ อันนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ควบคุมโรคได้ ย่อยสลายดินได้ จับปุ๋ยจากอากาศได้ ละลายฟอสฟอรัสไนโตรเจน โพแทสเซียมได้นะคะ จะทำให้งามภายในหนึ่งเดือนได้ค่ะ ได้หมดเลยทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาซูมดูนะว่าจุลินทรีย์ที่เราหยดหนึ่งหยดน้ำนั้น ผ่านกล้องจุลทรรศน์มาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเคลื่อนไหวได้ ก็จะมีสามกลุ่มนะคะ มียีสต์ มีรา มีแบคทีเรีย แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกประเวศโพธิตานะคะ เทศบาลออนใต้ มานั่งศึกษาเรียนรู้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นคนพัฒนาเร็วมากเลย บอกปุ๊บมาเรียนรู้ปั๊บ เพื่อจะให้หมู่บ้านออนใต้เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ทุกหลังคาเรือน แล้วก็สอนปลูกผักโดยใช้นวัตกรรม ใช้วิทยาศาสตร์ด้านการเกษตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในหนึ่งหยดน้ำเนี่ย จุลินทรีย์มหาศาลเลย ไปช่วยขุดดินพรวนดิน ไปควบคุมโรค ไปย่อยสลายใบไม้ ไปละลายปุ๋ยตกค้างในดิน เช่น เอ็น พี เค ในปุ๋ยเคมีที่ตกค้างมายาวนานเป็นสิบปี ยี่สิบปี ดินมันแน่นทึบ พืชไม่สามารถดูดอาหารได้นะคะ เราก็จะต้องใช้จุลินทรีย์ ไม่มีอะไรช่วยได้นะคะ ดินก็จะเสีย ดินก็จะแข็ง ดินก็จะเค็มเป็นกรด มีตัวเดียวเท่านั้นคือจุลินทรีย์ค่ะ เห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลย เต็มจอ อันนี้เราผ่านกล้องจุลทรรศน์ เราโฟกัส ให้เขานิ่ง อ่า ตอนนี้เต็มจอเลย มีอะไรอยากบอกไหมคะ เรามีนักวิทยาศาสตร์นะคะ ปัญญาเชื้อสายจบไบโอเทคมอรังสิตนะคะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สามปีซ้อน มาสอนชาวบ้านที่นี่เราเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ มีอะไรบอก หน่อยไหมคะ ว่าจุลินทรีย์มัน เอามาจากที่ไหน มันกินอาหารอะไร
ก็แยกมาจากดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ คัดเฉพาะตัวที่มีประโยชน์มาใช้ ปลูกผักในฟาร์ม
อย่างจุลินทรีย์เนี่ยนะคะ ก็ทุกคนก็หลากหลายความรู้เนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์น้ำหมัก จุลินทรีย์นู่นนี่นั่น มันก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้เราคัดแยกสายพันธุ์มาจากดินที่อุดมสมบูรณ์ในป่า แล้วเพิ่มจำนวนเข้าไป เอาตัวที่มีประโยชน์ เช่น แบคทีเรียทำหน้าที่ย่อยใบไม้ ละลายปุ๋ย เอ็น พี เค ที่มันตกค้างอยู่ เช่นในทุเรียน ในมังคุด ในส้ม ในกล้วยไข่ ที่ดินมันแข็งดินมันแน่นค่ะ แล้วก็เติมจุลินทรีย์กลุ่มแบคทีเรียลงไป แค่นี้ไม่พอนะคะ เราจะต้องเติมเชื้อไตรโคเดอร์มาลงไปด้วย เพื่อไปควบคุมโรค แค่นี้ไม่พอนะคะ เราใส่ยีสต์ลงมาอีก ยีสต์ มันจะเป็น ตัวกลมๆมีหน่อ ถ้าดูจากนี้ แต่มันสามารถเพิ่มปริมาณตัวมันเองได้ แบ่งเซลล์ ถ้ายีสต์ก็จะแตกหน่อ แบคทีเรียก็จะแบ่งเซลล์ ถ้าเป็นราก็จะ มีเส้นใยนะคะ เพราะฉะนั้นเอา สามกลุ่มนี้มารวมกัน เสร็จแล้วแค่นี้ไม่พอนะคะ เรายังมีธาตุอาหาร เอ็น พี เค อยู่นี้ด้วย เอ็น พี เค เพิ่มให้ใบสมบูรณ์ ใบแข็งแรง ใบมัน ใบใหญ่ อยู่ในนี้หมดแล้ว แล้วก็จะทำให้ฟอสฟอรัสถูกละลาย ไนโตรเจนฟอสฟอรัสถูกละลายหมดเลยค่ะ จากปุ๋ยที่มันตกค้างมา ยี่สิบ ปี เอาแบคทีเรียลงไป
คัท แบตแบตอ่อน
จบ อืม พอ